โสอิมังวิตเยชตังนรชนถึงถางชัด นรชนนั้นถึงถางชัด คือตัณหาอันรกฟั่นเฟือนี้เสียได้ถึงจะพึงใช่ไหมฮะ แต่ว่านี้นี่ผิด ตกนะ โสอิมังวิชเตคือหมายว่า ท่านบอกแล้วว่ามีศีลมีความเพียรใช่ไหมอันแก่กล้ามีชื่อว่าเป็นภิกษุ คือผู้เห็นภัยในสังสารวัฏเนี่ยตามที่ พระภิกษุ กลบุตรจะไปบวชเนี่ย ต้องแจ้งความจำนงกับอุปัชฌาย์อย่างนี้นะฮะ เนี่ย แล้วก็โสอิมังวิ วิตเยชตัง นรชนนั้นล่ะ พึงถางชัด นี่บอกว่าถึงถางชัดนะ ที่จริงต้องพึงนะฮะ เราเราได้ไปก็แก้ได้นี่คะ นรชนนั้น พึงถางชัด คือตัณหาอันลกฟั่นเฟือนั้นเสียได้ หรือจึง จึงถางชัดก็ได้ พึงถางชัดก็ได้นะแต่ว่าถ้าภาษาเราเราก็จึงแล้วมันชัดเจนดีนะ นรชนนั้น จึงจะถางชัดคือตัณหาอันลกฟั่นเฟือนี้เสียได้ มีข้อความดังจะกล่าวในศีลนิเทศปฐมบริเฉทในคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคบั้นต้นต่อไปทีนี้นะคะทีนี้ท่านก็อธิบาย เนี่ยเริ่มต้นอธิบาย คาถานี้ คือตั้งแต่ศีลเป็นต้นไป พระวิสุทธิมรรคมีศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญานั้นก็ต้องเป็นไปด้วยวิสุทธิ เป็นไปตามวิสุทธิเจ็ดนั่นด้วย ไม่ใช่ว่าศีลสมาธิปัญญานั้น ไม่เข้าถึงวิสุทธิก็ไม่ได้นี่จึงมีวิสุทธิกำกับไว้นะคะเรียกว่าวิสุทธิมรรค อิมังคาถา นิพ อะไรคาถานิขิปิตวาข้าพระองค์ทั้งหลายเก็บคาถาพระพุทธฎีกานี้ไว้แล้วและกล่าวซึ่งคัมภีร์วิสุทธิมรรคใด นี่ก็วงเล็บบอกว่าเก็บพระคาถาพุทธฎีกานั้นมาตั้งไว้แล้วและอธิบายเนี่ยคาถานี้ ข้าพระองค์ผู้มีนามว่าพุทธโฆษาจารย์จักกล่าวซึ่งคัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้นโดยอาศัยในเทศนาของพระมหาเถระเจ้าทั้งหลาย นี่ไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายมีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรอะไรต่ออะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ที่ท่านอธิบายถ่ายทอดกันมาถ่ายทอดกันมาน่ะท่านก็เก็บรวบรวมไว้ด้วย เพราะลำพังบาลีแล้วก็คงเข้าใจกันไม่ได้ยิ่งยากใหญ่ ก็อาศัยพระ ของพระมหาเถระเจ้าทั้งหลายผู้มีปกติอยู่ในมหาวิหาร ซึ่งจะเป็นคัมภีร์วินิจฉัยตัดสิน วิสุทธิธรรมคือพระนิพพานนะ พระนิพพานนะวิสุทธิธรรม วิสุทธิธรรมวิสุทธิมรรค วิสุทธิมรรคน่ะ เป็นข้อปฏิบัติ ที่จะดำเนินไปถึงพระนิพพาน แล้วก็เป็นข้อปฏิบัติที่บริสุทธิ์ด้วย บริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงไม่เจือด้วยกิเลส ตัณหา โลภะโทสะโมหะไม่มีกิเลสกันแล้วกันนี่วิสุทธิมรรคทาง และวิสุทธิธรรมนี่คือ องค์ธรรมนั้นได้แก่พระนิพพาน วิสุทธิธรรมคือพระนิพพาน ให้รู้ง่ายด้วยดี เตสัง ปาโมชะกรณัง และจะเป็นเครื่องกระทำให้บังเกิดความปราโมทย์บันเทิงแก่ใจกุลบุตรเหล่านั้น วันนยันโตยะถาภูตังอะหังสีลาธิเพทนัง บัดนี้ข้าพระองค์ผู้มีนามว่าพุทธโฆษาจารย์จะสังวรรณนาอัฏฐะแห่งคาถานี้อันเป็นประเภทศีลเป็นเบื้องต้น คือศีลสมาธิและปัญญานี่เขาวงเล็บไว้นะคะตามควรแก่ความเป็นจริงอันองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ผู้ทรงแสวงหาซึ่งศีลาธิคุณอันใหญ่ ได้โปรดประทานเทศนาไว้ นี่ฉันเองก็ ภาษา ศีลสมาธิ ประเภทศีลเป็นต้น ตามควรแก่ความเป็นจริง นะ เยกุลปุตตา กุลบุตรเหล่าใด ในพระศาสนานี้ได้บรรพชา ในพระศาสนาของสมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า สุทุพลังสุทุลพัง อันยากที่บุคคลจะพึงได้ด้วยแสนยากเห็นไหม คนที่จะมาบวชเนี่ย บวชกันด้วยศรัทธาอันแท้จริงที่จะพ้นจากสังสารวัฏเนี่ย เป็นของหาได้แสนยาก นะบวชด้วยวัตถุอย่างนี้จริงๆบวชด้วยจิตใจอย่างนี้จริงๆเมื่อเห็นภัยนะแล้วก็ไปบวชเพื่อหนีภัย จากวัฏสงสารเนี่ย เป็นของหาได้แสนยากนะ จริงหรือไม่จริง ฮะ สมัยนี้ท่านก็มีเยอะเหมือนกันนี่นะพระภิกษุไม่ใช่น้อยนะ เพื่อท่านมาบวชเพื่อเห็นภัย เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย อันยากที่บุคคล บุคคลจะพึงได้ แสนยาก แสนยากที่จะที่จะได้มาบวชบรรพชา ด้วยเพื่อจะพ้นจากทุกข์เพื่อจะละกิเลส เนี่ยจะได้แต่ละคนนี่แสนยากนะ เห็นไหมในสมัยนั้นยังแสนยาก ท่านว่านะ นี่ในสมัยนั้นนะยังแสนยากนะยิ่งในสมัยนี้คงจะยากขายากยิ่งกว่าสมัยนั้นนะคะ ศีลาธิสังขหัง เขมังอุชังมัคคังวิสุทธิยายะถาภูตังอชานาตังอชานตาอชานันตา เมื่อไม่รู้มรรคของธรรมอันบริสุทธิ์วิเศษ ซึ่งเรียกว่าวิสุทธิมรรคซึ่งเรียกว่าวิสุทธิ คือสงเคราะห์เอาธรรมมีศีลเป็นต้นหมายถึงศีลสมาธิปัญญานะคะวงเล็บในวงเล็บ โดยความเคารพโดยความโดยควรแก่ความเป็นจริงแม้มีปรารถนาความบริสุทธิ์ก็ดี หรือเป็นโยคีมีความเพียรพยายามอยู่ก็ดีวิสุทธิง นาทิคัจฉันติ ย่อมไม่ตรัสรู้ ซึ่งวิสุทธิธรรมคือพระนิพพานได้เห็นไหม เขาว่ายังไงฮะนี่ ถ้าหากว่า ถึงแม้จะมีความปรารถนา ความบริสุทธิ์ก็ดี หรือว่าประกอบความเพียรโยคีที่มีความเพียรพยายามอยู่ก็ดีนี่ มีความเพียรมีความพยายามมีความเลื่อมใสศรัทธาและมีความปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ วิสุทธิแต่ถ้าไม่เข้าใจหนทางที่จะดำเนินนี้แล้ว ย่อมไม่ตรัสรู้ซึ่งวิสุทธิธรรม คือพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้นการจะทำความเพียร การจะปฏิบัติธรรม เพื่อให้ถึงพระนิพพานเนี่ยถ้าไม่เข้าใจแล้วในที่นี้ท่านบอกว่า ถึงจะมีความเพียรเท่าไหร่ถึงจะมีความปรารถนาเท่าไหร่ก็ตาม ไม่สามารถจะถึงได้ ถ้าไม่ถูกนะคะ เพราะงั้นก่อนที่เราจะไปปฏิบัติไปทำอะไร ก็ตามเถอะ เราควรจะมีความเข้าใจในเหตุผลให้ดีซะก่อน แล้วจึงไปทำถ้าไปทำแล้วไม่เข้าใจทำแล้วก็บอกโอ้ไม่เห็นได้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม ทำแล้วไม่เห็นได้อะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนี่อย่างนี้ โดยมากก็ออกมาก็ว่าอย่างนี้ค่ะ เพราะอะไรเพราะว่า ไปทำโดยไม่ได้เข้าใจเหตุผลและไม่เข้าใจวิธีที่จะปฏิบัติ ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย สาธโวดูก่อน สาธุ สัปปรุษสัปปุริสชนทั้งหลาย ท่านทั้งปวงผู้มีความปรารถนาธรรมอันเป็นวิสุทธิคือพระนิพพาน นิสา มยถะ จงสดับคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคนั้นแห่งข้าพเจ้าผู้กล่าวโดยสักกัจจะเคารพเถิด ให้ให้เรียนด้วยความเคารพด้วย เรียนเพื่อจะ จดจำให้เข้าใจและเพื่อจะเอาไปปฏิบัติแล้วก็ต้องเรียนด้วยความเคารพนะคะ อีกประการหนึ่งโยวินิจฉโยการวินิจฉัยตัดสินอันใดแห่งอัฏฐะทั้งหลายมีประเภท ศีลเป็นต้น ในคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคนี้ พระอาจารย์ทั้งหลายกล่าวแล้วตามในอรรถกถาแห่งนิกายทั้งห้าคัมภีร์ ศีลนะ ฝ่ายอรรถกถาพระสุตตันตปิฎกก็ดีฝ่ายพระวินัยปิฎกก็ดี ฝ่ายพระอภิธรรมปิฎกก็ดีนะ สมาหริตวาตังสัพพัง เยหุยเยนะสนิชโยการที่ข้าพเจ้าประมวลมาซึ่งในแห่งอรรถกถาทั้งปวงนั้น มีอรรถกถา แห่งนิกายทั้งห้านะคะนี่ได้อะไร ทีฆนิกาย มัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตรนิกายขุตตกะนิกายคือว่า หมด ในพระสูตร พระสูตรนี่มีห้าคัมภีร์แต่ในคัมภีร์หนึ่งนั่นน่ะมีหลายสิบเรื่องทีเดียว เนี่ย ประมวลมาท่านศีลเนี่ยมีทุกคัมภีร์ และคัมภีร์ที่ไหนว่าอย่างไร ทีฆนิกายว่าอย่างไงแสดงศีลอย่างไง มัชฌิมนิกายแสดงศีลเหมือนกันในมัชฌิมนิกายแสดงอย่างไร สังยุตตนิกายอังคุตตรนิกายขุตตกะนิกายหมดแสดง อย่างไรก็รวบรวมมาศีลทั้งหมดในห้าคัมภีร์นั่นน่ะ ในวิสุทธิมรรคเนี่ยท่านรวบรวมเอามาแล้ว เพราะงั้นจำนวนศีลประเภท ศีลในที่แสดงไว้ในวิสุทธิมรรคนี้น่ะมาก มากทีเดียว หลายสิบอย่างทีเดียว นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ อ่านแล้วนี่ก็ต้องทำความเข้าใจไปด้วยนะคะ ศีลในวิสุทธิมรรคนี่ตั้ง ห้าสิบกว่าอย่าง ห้าสิบกว่าประเภท อันนี้ท่านก็จึงได้แสดงศีลก่อน พระวิสุทธิมรรคนี่มีศีลสมาธิปัญญา ศีลวิสุทธิ อย่างนี้ก็ได้ ศีลวิสุทธิ นะสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ วิสุทธิมรรค ก็คือวิสุทธิเจ็ดอันเดียวกัน วิสุทธิเจ็ดก็ได้อธิบายไปแล้ว นี่ก็ขึ้นศีลนะคะ ก็ภาษาบาลีก็สีเลปฏิฐายะนะโรสปัญโยจิตตัง ปัญญัญจะ ภาวะยังอาตาปี นิปโกภิกขุโสอิมังวิชเย ชะตันติอิติ หิทังวุตตัง ก็มี มีเนื้อความ ในศีลนิเทศ บริเฉทเป็นปฐม สีเลปฏิฐายะนโรสปัญโย องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคคือพระบารมีธรรม ทรงพระมหากรุณากลัดเทศนาไว้ ว่านรชนใดประกอบ ด้วยปัญญาเป็นไกลเหตุ มีเพียงยังกิเลสให้เร่าร้อน มีเพียรยังกิเลสให้เร่าร้อน มีปัญญาอันแก่กล้าเห็นภัยในสังสารวัฏโสอิมัง วิ วิช วิชตเย ช ชตัง นรชนนั้นอาจจะ สางเสียซึ่งชัดคือตัณหาในที่นี้ ก็ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คำว่าชัดในที่นี้ก็หมายถึงตัณหานั่นเอง แปลว่าลก เพราะว่าตัณหาเนี่ย ท่านอุปมาว่า เหมือนกับไอ้ ไอ้หนามไผ่ กอไผ่อะมันมีหนามออกมาลุงลังลุงลัง แล้วก็ไอ้หนามน่ะมันก็ไปเที่ยวได้เกี่ยวอะไรแต่อะไร มันเที่ยวไปเกี่ยวมาไอ้หนามน่ะเพราะมันลุงลัง เพราะฉะนั้นไอ้ตัณหาท่านอุปมาเหมือนกับหนามไผ่ลกเหมือนกับหนามไผ่เหมือนกัน แปลว่า มัน ทุกอย่าง ไม่ว่าอะไร ตัณหามันมันเป็นของต้องการทั้งนั้น ดีไม่ดีแม้แต่จะเก่าแก่ยังไงก็ มันก็ยังต้องการอยู่ ถ้าเรา เด็กๆหนุ่มๆสาวๆเนี่ย ตัณหาก็ยังไม่ค่อยมากเหมือนคนแก่ๆนะคะ เพราะ เด็กๆเนี่ยบางทีอ่ะจะต้องการแต่ของที่สวยที่งาม อะไรที่เก่าแล้วใช้แล้วก็ เด็กก็ไม่ค่อยต้องการแต่ว่าคนแก่ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องการต้องการทั้งนั้นแหละ แม้แต่ อะไรเศษกระดาษคน ตัณหาคนแก่ก็ยังชอบอยู่ไม่รู้ว่าของอะไรที่ใช้แล้วเก่าแล้วบางที ไม้กลัด ก็อุตส่าห์เก็บไว้ ไม่รู้น่ะ อะไรรู้สึกว่ามันดีไปหมดนะยิ่งแก่เข้าก็ยิ่งรู้สึกว่ามากรก เพราะงั้นพอคนแก่ตายแล้วก็ไปลื้อดูสัมภาระเยอะแยะเลย แต่ว่าเด็กๆยังไม่มี พอแก่มากเข้าก็อะไรก็ดีอะไรก็ดีดีทั้งนั้น นี่ฮะ ก็ที่รกมากลุงลังมากก็ คือตัวตัณหานั่นเอง นะ ตัณหานั่นแหละที่มันทำให้ลุงลังอย่างนั้นเพราะฉะนั้นท่านจึงอุปมา ตัณหาเนี่ย เป็นชัด รกชัดชัดคือป่าลุงลังนะคะ นี่แล้วก็ ศีลในที่นี้ท่านก็บอกว่า นรชนอาจจะสะสางซึ่งชัดคือตัณหานั้นได้ก็ด้วยอำนาจของ วิสุทธิมรรค ด้วยอำนาจของศีลด้วยอำนาจของสมาธิด้วยอำนาจของปัญญา แต่ว่าต้องเป็นศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินะคะ ถือศีลแต่ศีลนั้นไม่วิสุทธิ สมาธิไม่วิสุทธิปัญญานั้นไม่วิสุทธิไม่สามารถจะไปได้เหมือนกัน ฉะนั้น การเจริญ วิปัสสนาหรือทางจะเป็นมรรคหรือจะเป็นสติปัฏฐานก็ตาม จะต้องประกอบด้วยธรรมหลายอย่างไม่ใช่อย่างเดียว กัสมาปเดตังวุตตังเหตุดังลือสมเด็จพระผู้ทรงพระภาค จึงตรัสพระสัทธรรมเทศนาพระคาถานี้ มีคำอาจารย์วิสัชนาว่าภัควันตัง กิระสาวัตถิยัง วิหารันติวิหารันติวิหารันตัง ดังได้สดับมาในเพลาราตรีหนึ่ง ถึงทุติยยาม เทวบุตรองค์หนึ่งมิได้ปรากฏโดยนามและโคตรเข้าไปสู่สำนักแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อันเสด็จอยู่ณพระเชตวันนาราม มี มีนครสาวัตถี เป็นที่โคจรคาม ทูลถาม อัฏฐปัญหา เพื่อจะถอนเสียซึ่งวิจิกิจฉาความสงสัยของตน ด้วยคำนิพนธ์คาถาว่า อันโตชะตาพหิชตา ชะตายะ ชะติยะชะติตาปชา ดังข้าพระองค์จะทูลถามพันเตภควาข้าแต่พระผู้ทรงพระภาคตัณหามีประเภทสองประการ คือตัณหาอันชัดอยู่ในภายในและตัณหาอันชัดอยู่ในภายนอกสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ย่อมมีจิตอันตัณหาชะตามีอุปมาดุจจะดังไข่ แห่งนายพรานครอบงำปกคลุม หุ้มห่อไว้นะคะเทวดามาทูลถามพระพุทธเจ้านี่ เพราะถือว่าบุคคลในโลกนี้ จะต้อง มีตัณหา ครอบครอบคลุม จิตอยู่เสมอ ธรรมดาของปุถุชน มีอุปมาประดุจยังกับไข่แห่งนายพราน ครอบงำปกคลุมห่อหุ้มไว้ ก็คือพวกเราเนี่ย มีอัฏฐสังวรรณา สังวรรณนาพระคาถาที่เทพยดาทูลถามปัญหานั้นว่า คำกล่าวว่า ชะตานั้นเป็นชื่อของตัณหา มีอุปมาดุจจะดังว่าข่ายแท้จริงตัณหานั้นได้นาม ชื่อว่าชะตาเพราะเหตุว่าตัณหานั้นย่อมบังเกิดแล้วบังเกิดเล่า แปลว่าเกิดอยู่เรื่อยล่ะ เกิดซ้ำซากเกิดอยู่เรื่อยตลอดวันตลอดคืนนะคะ โดยประเภทที่จะประพฤติเป็นไปในเบื้องต่ำและเบื้องบน แสดงว่าตัณหาเนี่ย ทำให้ ไปสวรรค์ไปพรหมก็ได้ หรือลงไปอบายก็ได้ ยุด ยุดหน่วงเอาอารมณ์มีรูปารมณ์เป็นอาทิ ด้วยอัฏฐะว่าตัณหานั้นร้อยกรองไว้ เกี่ยวประสานไว้ ดุจจะดังว่าแขนงแห่งกิ่งไม้ทั้งหลาย มีสุมทุมพุ่มไม้ไผ่เป็นประธาน อันหนึ่งตัณหานั้นชื่อว่าชัด ในภายในและชัดในภายนอก เพราะเหตุว่าตัณหานั้นบังเกิดขึ้นในปริขารของตน และปริขารของผู้อื่น บังเกิดขึ้นในอัตภาพแห่งตนและอัตภาพแห่งบุคคลผู้อื่น บังเกิดขึ้น ภายใน อายตนะ ภาย อายตนะภายใน และอายตนะภายนอกนี่นะคะที่ ที่เราเคยเคยได้ทราบกันแล้วตัณหาร้อยแปดใช่ไหม ถ้านับไป แจกไปโดยพิสดารตัณหาน่ะมีร้อยแปด นั่นแหละ ก็มีทั้ง อายตนะภายในภายนอก อันนี้ก็ก็ตรงกันนะคะแต่ว่าในที่นี้ไม่ได้นับจำนวน ไม่ได้นับจำนวนไว้ท่านบอกว่า ตัณหาเป็นไปในอายตนะภายในและเป็นไปในอายตนะภายนอกแต่ก็เป็นในเดียวกันที่แจกออกไปร้อยแปดนะ เพราะเหตุว่าตัณหา บังเกิดขึ้นนะคะ อายตนะภายนอกสัตว์ทั้งหลาย ในโลกนี้ย่อมมีจิตสันดานอันตัณหาภายในและตัณหาภายนอกบังเกิดขึ้นเนืองเนือง ดังนี้แล้ว ก็กระทำให้ฟั่นเฟือ เหลือที่จะสางได้ มีคำอุปมาว่ายะถานามะ เวรุชตาทีหิ เวรุอาภโย ต้นไม้ในแผ่นดินมีต้นไม้ไผ่เป็นอาทิ เมื่อวัฒนาเจริญขึ้นมาแล้วแขนงหนามของตนที่เจริญขึ้นมานั้น พาให้รกเลี้ยวปกคลุมหุ้มห่อ ซึ่งลำต้นไว้ มิให้สละสลวยได้ อันนี้แลอุปมาฉันใด ก็มีอุปไมย เหมือนด้วยหมู่สัตว์ที่เกิดมา ตัณหา ที่เป็นผู้ชักชวน ชักนำ ให้มาเกิดเป็นกายก็ย่อมกระทำให้ฟั่นเฟือเหลือที่จะสะสาง ยังจิตสันดานให้สร้างไปในรูปเสียง และกลิ่นและรสและโผฏฐัพพะ สัมผัสถูกต้องดังนี้